กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ กลับมากันต่อผมสำหรับเทคนิคในการทำภารกิจประจำซีซั่นที่ 7ครับผมหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยก็รีวิววิธีการทำปืน HVK 30 ไปแล้ว ในคลิปนี้ผมเราจะมาต่อเนื่องกับภารกิจต่อมากับภารกิจ Rocket Arm ที่เราเนี่ยจะได้ในส่วนตัวปืน M4 ในระดับแรกก็มาดูดีกว่าผมว่าวิธีการทำ quest นี้ให้จบเร็วที่สุดต้องทำอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันกับ quest แรกเลยผมใช้ Smoke Grenade 10 ครั้งในโหมดของ MP โดยเจ้าระเบิดอันนี้ผมจะเป็นระเบิดรอง ก็ง่ายๆผมมันก็คือตัวของระเบิดควันนั่นเองผมก็เพียงแค่ใช้งานของตัวระเบิดควัน 10 ครั้งในการเล่นโหมด MP สำหรับเทคนิคในการทำ quest นี้ผมก่อนเริ่มเล่นเนี่ยก็แนะนำว่าควรเอาตัวของ SMIS เนี่ยติดตัวไปด้วยครับผมสำหรับเทคนิคที่จะใช้ผมเมื่อเข้าเกมมาก็ให้เราเนี่ยโยนระเบิดควันผมโยนเสร็จปุ๊บให้เอา SMIS เนี่ยยิงฆ่าตัวตายทำอย่างนี้ไปเรื่อยผมจนกระทั่งครบ 10 ครั้งก็ใช้เวลาประมาณสัก 2 นาทีถึง 3 นาทีเนี่ยก็จบภารกิจอันแรกแล้วผมโดยโหมดที่แนะนำก็แนะนำว่าเป็นโหมด Team Deathmatch แล้วกันนะเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะจบเร็วนะ พอจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมว่าเราเนี่ยต้องเล่นจนกระทั่งแมตช์จบด้วยนะถ้าเกิดว่าทำครบ 10 ครั้งแต่ว่าออกมาก่อนเนี่ยก็ไม่ถือว่านับเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เล่นให้จบแมตช์ด้วยนะ และของรางวัลที่เราจะได้รับครับผมก็จะเป็นระเบิด sticky ที่ใช้ในการทำ quest ต่อไป ต่อมากับ quest ที่ 2 ฆ่าผู้เล่น 5 คนด้วยระเบิด sticky โดยเจ้าระเบิด sticky ผมหรือก็คือระเบิดแปะพื้นเนี่ยจะเป็นในส่วนตัวระเบิดหลักก็คือชิ้นนี้เลยผมก็เพียงแค่ใช้ระเบิดอันนี้ในการเล่นในโหมด MP และก็ฆ่าผู้เล่นให้ได้เนี่ยทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะ และคำแนะนำเพิ่มเติมก่อนที่จะเริ่มทำ quest พวกระเบิดหรือว่าสังหารด้วยระเบิดเนี่ยอย่าลืมเปลี่ยน perk สีฟ้าให้เป็นตัวเพิ่มความเสียหายของระเบิด 25% ครับผมจะได้เพิ่มโอกาสในการศัตรูเนี่ยตายง่ายขึ้นจากการโดนระเบิดแต่ถ้าว่าการใช้งานระเบิดนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึงครับผมก็คือระเบิดนี้เนี่ยเมื่อโยนไปปุ๊บมันจะมีเวลานับถอยหลังประมาณ 3 วินาทีถึง 4 วินาทีมันถึงจะระเบิดตัวเองเพราะฉะนั้นมันต้องกะระยะเวลาของการระเบิดให้ดีผมโดยคำแนะนำของพี่ลิงก็คือถ้าเกิดว่าจะใช้ระเบิดนี้ในการทำให้ง่ายที่สุดเนี่ยก็แนะนำว่าควรเป็นด่านในขนาดเล็กและเมื่อเราใช้ระเบิดฆ่าเสร็จแล้วผมหรือว่าระเบิด fail ไปเนี่ยก็แนะนำว่าใช้ SMIS เนี่ยระเบิดฆ่าตัวตายแล้วก็กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งผมด้วยด่านขนาดเล็กทำให้เราเนี่ยสามารถเกิดมาแล้วก็เพิ่มโอกาสการวางระเบิดเร็วได้อีกครั้งหนึ่งครับผมก็ทำงี้ไปเรื่อยจนกระทั่งครบ 5 คนนะสำหรับเทคนิคการทำแบบรวดเร็ว โดยในการทำแบบแรกครับผมก็แนะนำว่าเล่นโหมด Team Deathmatch ที่เป็นด่านเคสกับคิวเฮานะอันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการที่จะโดนง่ายขึ้นหน่อยถ้าเกิดว่ากะระยะดีๆหรืออีกวิธีหนึ่งครับผมก็คือเล่นในโหมด ABC กับด่าน Nuketown ด่านนี้เนี่ยมันจะมีจุดยึดตัว B ผมที่อยู่บริเวณตรงกลางซึ่งยังไงคนก็ต้องมายึดอยู่แล้วผมเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะโยนดักบริเวณตรงนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าอาจจะโยนใส่บริเวณศัตรูที่กำลังเดินมาก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าจะเลือกแบบไหนนะ โดยของรางวัลใน quest นี้ผมก็จะเป็นระเบิด Frag Grenade ก็ที่เป็นลายอันใหม่ให้เหมือนกันนะ ต่อมากับ quest ที่ 3 ใช้ระเบิด Frag Grenade เนี่ยฆ่าผู้เล่น 5 คน โดยสำหรับเทคนิคในการทำ quest นี้เนี่ยด่านที่พี่ลิงเลือกในการทำก็เป็นด่าน Cache เหมือนเดิมครับผมเพราะว่ามันเป็นด่านขนาดเล็กแล้วก็ปาระเบิดเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์ในการโดนค่อนข้างเยอะผมโดยเทคนิคที่เราจะใช้ก็คือเวลาเราถือ frag grenade กดค้างเอาไว้เนี่ยตัวระเบิดจะนับถอยหลัง 5 วินาทีผมก็เพียงแค่ให้เราเนี่ยกดในส่วนของตัวระเบิดค้างเอาไว้ผมแล้วก็วิ่งไปหาศัตรูครับผมก็กะจังหวะให้ศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้ๆตอนที่ระเบิดเนี่ยระเบิดพอดีก็จะเป็นการระเบิดตัวเราเองทิ้งตายไปด้วยและพร้อมกับศัตรูตายไปด้วยผมก็จะถือว่านับคะแนนให้นะก็เป็นเทคนิคในการทำแบบที่ 1 อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับผมในการเล่น quest โยนระเบิดเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเล็งเนี่ยก็เพียงแค่เดินไปแนบหน้าศัตรูเฉยๆนะ วิธีที่2ครับผมก็เพียงแค่เราเนี่ยถือระเบิดไว้เหมือนเดิมแต่ทว่าคราวนี้เนี่ยเราจะปาตอนที่ระเบิดเนี่ยเหลือประมาณ2วินาทีหรือว่า1วินาทีอันนี้เนี่ยก็จะง่ายกว่าวิธีแรกขึ้นมาหน่อยผมเพราะว่าเราสามารถกะพื้นที่ในการโยนระเบิดได้ก็เป็นเทคนิคเพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับการทำ quest นี้นะ โดยเฉพาะช่วงนี้ผมคนเนี่ยก็จะเล่นในโหมด Hard Point ค่อนข้างเยอะเพราะว่าไปทำ quest ปืน Gatling กันนะ ก็เลยทำให้การเล่นโหมดอื่นเนี่ย bot ก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยผมก็ทำให้เราเนี่ยทำ quest ได้ง่ายขึ้นเนาะ ต่อมากับ quest ที่ 4 ฆ่าผู้เล่น 10 คนด้วยระเบิด Trip Mine ในโหมดของ MP โดยเจ้าระเบิดตัวนี้ผมจะเป็นระเบิดหลักที่มีความสามารถในการวางไว้ปุ๊บและเกิดว่าศัตรูเนี่ยเดินมาในรัศมีเนี่ยก็จะเกิดการระเบิดก็ใช้ตัวนี้เนี่ยในการฆ่าศัตรูนะ โดยสำหรับเทคนิคในการทำ quest นี้ให้จบเร็วๆผมก็แนะนำว่าให้เล่นในโหมด Frontline ที่เป็นโหมดแบ่งพื้นที่ก็คือจุดเกิดเนี่ยจะตายตัว แล้วก็เล่นในด่านของ Kill House ผมซึ่งด่านนี้เนี่ยพื้นที่มันเล็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการเหยียบระเบิดเนี่ยมันก็จะเหยียบโดนง่ายและเมื่อเราโยนเสร็จแล้วผมก็เหมือนเดิมว่าใช้ SMRS เนี่ยฆ่าตัวตายผมเราจะได้สามารถสแปมระเบิดกลับมากดได้อีกครั้งหนึ่งนะ โดยในด่านนี้ผมแน่นอนว่าการที่เราจะวิ่งบุกได้เนี่ยมันจะมีเพียง 2 จุดที่เราจะสามารถเดินปะทะกันได้ก็คือซ้ายสุดกับขวาสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เพียงแค่วางระเบิดดักเอาไว้ในบริเวณที่ศัตรูจะเดินมาโดยเฉพาะบอทเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินมาค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นการทำ quest นี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนั่นเองเนาะ และต่อมากับ quest ที่ 5 ผมเรียกได้ว่าเป็น quest ที่ปวดหัวที่สุดในการทำภารกิจ season ในคราวนี้เลยผมก็คือทำลาย score streak ใดๆก็ได้ด้วยระเบิด EMP ในโหมดของ MP 5 ครั้ง แต่ก่อนที่จะเริ่มทำภารกิจนี้เนี่ยพี่ลิงแนะนำว่าเราควรเนี่ยปรับในส่วนตัว perk สีเขียวให้เป็นตัวนี้เลยผมก็คือเราเนี่ยจะไม่ถูกล็อกเป้าด้วยระบบของ AI ทำให้ AI ต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะ kill เราได้นั่นเองนะก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้เราทำ quest นี้ง่ายขึ้น ในส่วนของตัวระเบิด EMP ผมจะเป็นระเบิดรองที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายต่อ score streak ต่างๆผมบางประเภททำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ ก็แน่นอนว่าต้องใช้อันนี้เนี่ยทำลายอุปกรณ์ 5 ครั้งด้วยกัน และในส่วนอุปกรณ์ score streak ที่สามารถทำลายได้เนี่ยจากที่ลิงทดสอบมาเนี่ยหลักๆจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะผม ชิ้นแรกเนี่ยก็คือตัวรถของ Shock RC แต่ว่ามันต้องกะระยะในการโยนให้ดีผมถ้าโยนพลาดเนี่ยก็วึดได้เหมือนกันนะ ชิ้นที่ 2 เป็น MQ 21 Dragonfly แต้มเรียกเนี่ยก็อยู่ที่ 750 แต้ม อันนี้เนี่ยก็ confirm 100%ว่าเวลาใช้งานระเบิด EMP โยนใส่ปุ๊บเนี่ยสามารถทำลายได้แน่นอน เพราะว่าตอนระเบิดเนี่ยมันจะเขียนว่าโดนทำลาย ชิ้นที่ 3 กับ Sentry Gun แต้มเรียกเนี่ยก็อยู่ที่ 800 แต้ม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะผมที่สามารถ confirm ว่าทำลายได้แน่นอนนะ และชิ้นที่ 4 ผมกับแซม อันนี้เนี่ยก็คืออุปกรณ์ไว้ต่อต้านอากาศยานต่างๆครับผม และในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ผมยกตัวอย่างเช่นฮอเฮลิคอปเตอร์ต่างๆ หรือตัว UAV เนี่ยจากที่พี่ลิงหน่อยลองโยนมาผมก็ปรากฏว่ามันทำลายไม่ได้ผม แต่อาจจะเป็นเพราะว่ารัศมีของระเบิดเนี่ยมันโยนไม่ถึงก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ และต่อมาในส่วนของตัวหุ่นยนต์ครับผมโกไลแอดอันนี้ก็บอกเลยว่า score streak นี้ไม่สามารถทำลายได้ผมเพราะว่าโยนไปปุ๊บมันไม่ขึ้นว่าทำลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว quest มันก็ไม่นับให้นะ ต้องขึ้นแล้วทำลายเท่านั้นถึงจะนับ quest และด้วยเหตุนี้ผมก็เลยทำให้ quest นี้เนี่ยเป็น quest ที่ปวดหัวมาก เพราะว่าหลักๆที่เราสามารถทำลายได้เนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นผมก็คือตัวปืน Sentry Gun ที่แต้มเรียกเนี่ยก็อยู่ที่ 800 แต้ม ซึ่งเล่นปกติเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้กันเลยผม แต่ก็ยังดีนิดนึงครับผมที่มันจะมี quest นึงเนี่ยบังคับว่าต้องใช้ตัว Sentry Gun ในโหมดของ Hard Point เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเล่นในโหมด Hard Point ในช่วงนี้ที่คนกำลังทำ quest อยู่เนี่ยทำการระเบิด Sentry Gun จากระเบิด EMP ได้นะ ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆสำหรับการทำแบบเริ่มต้นพื้นฐานนะ แล้วก็วิธีที่2ครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ทำช้านิดนึงครับผมไม่ได้เร่งรีบก็คือในวันที่ 20 จะมีการอัปเดตโหมดใหม่ผมกับโหมด Rapid Fire ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเวลาเราเล่นใช่ไหมมันจะได้แต้ม score streak เนี่ยเร็วกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ในการที่คนจะกดใช้พวก Sentry Gun เนี่ยก็จะค่อนข้างบ่อยครับผมก็ถือว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งที่สามารถเพิ่มโอกาสในการทำ quest นี้ให้เสร็จเร็วขึ้นได้นะ แล้วก็วิธีที่ 3 วิธีลักไก่ อันนี้ก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือ มีเงื่อนไขเล็กน้อยว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโทรศัพท์2เครื่อง ก็ต้องให้อย่างน้อยๆเนี่ยมีเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยช่วยเราในการทำวิธีนี้ ผมก็จะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้วในการทำขั้นแรกเลยผมแน่นอนว่าเราก็หาเพื่อน add ชื่อเพื่อนให้ได้ผมก็ยกตัวอย่างเช่นพี่ลิงเนี่ยก็ใช้ ID ลองอีก ID หนึ่งเข้ามาใช่ไหม โดยก่อนที่พี่ลิงจะเริ่มเล่นนะผมพี่ลิงเนี่ยก็จะตั้งโหมดการเล่นให้เป็นโหมดที่คนเล่นน้อยที่สุดก่อนก็คือโหมด Frontline แล้วก็เลือกด่านที่คนเล่นน้อยที่สุด โดยตอนนี้เนี่ยด่านที่คนเล่นน้อยเนี่ยจะมีอยู่ 2 ด่านก็คือด่าน Summit กับด่าน Scrapyard อันนี้ 2 ด่านนี้คือคนแทบไม่เล่นเลยนะ และยิ่งเป็นโหมด Frontline ที่ช่วงนี้เนี่ยคนเล่นน้อยๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกด่านใดด่านหนึ่งทั้ง 2 ID หรือก็ทั้ง 2 คนระหว่างเรากับเพื่อนเราเนี่ยแล้วกดเริ่มพร้อมกัน ก็จะมีโอกาสผมที่ค่อนข้างสูงเลยว่าเราเนี่ยจะกดมาเจอห้องเดียวกันครับผม ซึ่งเราก็สามารถใช้เทคนิคนี้เนี่ยในการทำได้ผม ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็เราสามารถที่จะค่อยๆผลัดในการทำ quest ได้ก็คือให้คนนึงเนี่ยทำการคิวคิวคิวจนกระทั่งมีป้อมปืนนะผม แล้วก็ให้คนหนึ่งเนี่ยที่จะทำ quest เนี่ยโยนระเบิด EMP ใส่ป้อมปืนที่วางเอาไว้ผมก็จะเป็นเทคนิคเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากจะทำ quest นี้แบบเร็วๆแบบว่าไม่ต้องรอห้องหรือว่าไม่ต้องรอสุ่มหาคนที่จะใช้พวกป้อมปืนนั่นเองเนาะ และเมื่อเราเนี่ยทำ quest นี้จบครับผมเราก็จะรับในส่วนของตัว calling card ที่เป็นลายหัวกะโหลก และ quest สุดท้าย quest ที่ 6 ได้รับเหรียญตาที่มีชื่อว่า Blue Eye 5 ครั้ง โดยเจ้าเหรียญตานี้ผมจะอยู่ใน mission เสริมของโหมด MP ก็จะเป็นตัวนี้เลยผม เงื่อนไขในการได้รับเหรียญตานี้ก็คือเราเนี่ยต้องสังหารศัตรูด้วย Hunter Killer Drone โดยเจ้า Hunter Killer Drone ผมก็คืออุปกรณ์ Score Streak แต้มเรียกเนี่ยอยู่ที่ 500 แต้มก็คือชิ้นนี้เลยผมก็เพียงแค่ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ แล้วก็ฆ่าศัตรูให้ได้ 5 ครั้งก็จะเป็นการจบภารกิจ โดยสำหรับเทคนิคนี้เล็กน้อยๆผมก็คืออย่าลืมปรับ perk สีฟ้าให้เป็นตัวเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูนะเราจะได้เรียก Hunter Killer Drone ได้บ่อยขึ้น และในการปรับของอุปกรณ์ Score Streak ก็ผมก็พยายามให้ตัว Hunter Killer Drone เนี่ยเป็นตัว Score Streak ที่มีแต้มมากที่สุด เพราะว่าเวลาเราเนี่ยฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันจะวนกลับมาค่อนข้างเร็วผมถ้าเกิดว่าเราเอาตัวแต้มสูงๆไปเนี่ยกว่ามันจะวนกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำด้วยวิธีนี้ เราสามารถเล่นภายในรอบเดียวเนี่ยโยน 5 ครั้งได้เลยนะ โดยสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติม เนื่องจากว่าเราต้องใช้ตัวโดรนร่อนใช่ไหมด่านที่เราควรเล่นเนี่ยก็ควรเป็นด่านที่มีท้องฟ้าเปิดครับผม โดรนร่อนเนี่ยจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะบินแล้วก็ชนศัตรูตายได้ค่อนข้างบ่อย ถ้าเกิดว่าเอาด่านที่มีพื้นที่ที่เป็นอาคารหรือว่าพื้นที่ปิดเยอะๆเนี่ยโดรนร่อนเนี่ยอาจจะแสดงพลังได้ไม่เต็มที่ 100%นะอาจจะต้องโยนบ่อยเกินไปนะเพราะฉะนั้นก็เลือกด่านที่เป็นพื้นที่โล่งๆแล้วกันนะจะค่อนข้างได้เปรียบแล้วก็จบภารกิจแบบรวดเร็ว และสำหรับของรางวัลใน quest สุดท้ายนี้ผมก็จะเป็นปืน M4 ใน skin ระดับ rare ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ใครอยากสะสมลายนี้เนี่ยก็ต้องพยายามสะสมให้ครบเซตนั่นเองนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับเทคนิคในการทำภารกิจ Commander Plus ในซีซั่นที่ 7 ในครึ่งหลังครับผม ก็ต้องเรียกได้ว่า quest เนี่ยก็แอบมีความโหดมากๆอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ โดยเฉพาะ quest ที่เราเนี่ยต้องใช้ระเบิด EMP ในการทำลาย Score Streak เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครรีบเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาแบบว่าเทคนิคลักไก่อย่างที่พี่ลิงแนะนำไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รีบ เล่นชิลๆสบายๆก็ค่อยๆทำไปก็ได้ผมหรืออาจจะรอในโหมดส่วนตัวโหมด arcade ที่พี่ลิงบอกไปว่าเป็นโหมด Rapid Fire อันนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำ quest นี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็รอกันนิดนึงนั่นเองนะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ